สวัสดีค่ะ ดีแฮง Channel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูมาฝากเพื่อนๆ 2 เมนูด้วยกันนะคะ เป็นเมนูชาเขียวนมสดนะคะ เป็นเมนูที่ขายดีประจำร้านเลยนะคะ แล้วก็มีเมนูชาเขียวมะนาวนะคะ สำหรับสูตรชาต่างๆนะคะ เราจะคิดค้นสูตรเองนะคะ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเราเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูชาเขียวนมสดก่อนนะคะ ชาเขียวนมสดเราจะใช้ผงชาประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำร้อนเดือดประมาณ 200 ml นะคะ กรองหรือโยกไปโยกมาประมาณ 6 รอบนะคะ เพราะว่าต้องการความเข้มข้นของน้ำชา เราได้น้ำชาเขียวสกัดเข้มข้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะชงเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายแดงนี้จะเป็นสูตรของทางร้านเราเลยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของความหวานความหอมนะคะ แล้วก็ นมข้นหวานนะคะ 30 ml หรือประมาณครึ่ง แก้วเป๊กนะคะ เทน้ำชาที่เราสกัดไว้ทยอยใส่เข้าไปแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เติมนมข้นจืด ประมาณ 30 ml หรือครึ่งแก้วเป๊กนะคะ สูตรลับเฉพาะเลยนะคะ เราจะเติมผงชา มัทฉะเข้าไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นผงชาเขียวแท้นะคะ เขาจะมีความหอมของชาเขียวแท้ๆนะคะ ลองทำนะคะ รับรองสูตรนี้ขายดีแน่นะคะ เป็นเมนูประจำร้านของเรา อีกหนึ่งเมนูนะคะ สูตรที่เราทำนี้จะเป็นแก้วไซส์ 22 ออนซ์นะคะ ส่วนมากก็ที่ขายก็จะเป็นแก้วไซส์นี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ตีฟองนมให้เป็นครีมนะคะ เทคนิคการตีก็คือต้องแช่นมให้เย็นจัดนะคะ ถึงจะเป็น ฟองครีมได้ค่ะ เทใส่แก้วเลยจ้า เทชาเขียวเข้าไปสีของเขาก็จะไม่เข้มมากนะคะ แล้วก็ไม่ถึงกับว่าซีดเกินไป แล้วก็จะโรยท็อปปิ้งด้วยครีมนมสด สูตรของเราจะไม่มีใส่ผงครีมเทียมนะคะ เราจะเน้นเพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะ สวยงามเดี๋ยวเรามาชิมกันดูค่ะ รสชาติของเขาก็จะไม่หวานมากนะคะ แล้วก็จะหอมๆชา แล้วก็มีความหวาน แล้วมีขมติด เวลาดูดจะมีขมติดเล็กน้อย จะไม่เลี่ยนนะคะ เมนูต่อไปเราก็จะทำชาเขียวมะนาวกันต่อเลยนะคะ ชาเขียวมะนาวเราจะใช้ผงชา ลดลงมานะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ โยกไปมาประมาณ 4 รอบพอค่ะ พอได้ น้ำชาเขียวสกัดแล้วนะคะ เราก็จะมาชงเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะ เติมเกลือเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เราเป็นเมนูชาเขียวมะนาว สังเกตดูเมนูที่มีมะนาวเราจะใส่เกลือเข้าไปทุกเมนูนะคะ แต่เราจะไม่ใส่เยอะ ใส่มะนาวไปเลยนะคะ 1 ลูก แต่ใน 1 ลูกเราก็จะหั่นไว้สำหรับแต่งแก้วนะคะ จะได้ไม่เปลืองมะนาว ใช้ในลูกเดียวก็คุ้มเลย เติมน้ำชาสกัดไป 200 ml เลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสม คนน้ำตาลให้ละลายก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ สำหรับมือใหม่แนะนำให้ชิมก่อนที่จะ เทใส่น้ำแข็งนะคะ เพราะว่าจะได้รู้รสชาติว่าหวานมาก เปรี้ยวมากเท่าไหร่ เวลา เราเจอลูกค้าสั่ง สูตรที่ว่าหวานมากหวานน้อยเราจะได้รู้นะคะ เทใส่น้ำแข็งแล้วก็ใช้มะนาวที่เราฝานไว้ตกแต่งหน้าแก้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ชิมค่ะ เมนูนี้เขาก็จะเป็นหอมๆหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยลงตัวเหมือนกันนะคะ หวังว่าคลิปที่เราทำจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆนะคะ สามารถไปประกอบอาชีพหรือทำดื่มหรือทำแจกที่บ้านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย